ถึงนี่
วิทอมเมอร์
รีเลย์อยู่นี่ thermo switch สังเกตดูนี่ก็เป็น thermo switch อีกตัวนึง
เส้นขดลวด
นี่ก็เป็น timer door switch มีอยู่3ตัว 1 2 แล้วก็ 3 magnetron
ไม่ติดกัน
นี่ก็เป็นหม้อแปลง ไดโอด ไดโอดจะต่อขา K ลงกาวขาลบจะมี mark ขีดๆนะ ขาบวก นี่เป็น capacitor
ป้าทำไม่นี่ทีไรมือล็อกมือเป็นแขน
อันนี้ก็เป็นพัดลมนะ ฟิว อัน นี้เป็นมอเตอร์
เอา AC อ่ะ AC ทำไหมครับป่ะ
door switch เป็นสวิตช์ safety นะครับป้องกันอันตราย
AC
คือถ้าเราเปิดประตู เครื่องจะหยุดทันทีนะครับถ้าเราปิดเข้าไปเครื่องจะทำงาน
อ่ะ
เดี๋ยว นี่วัดฟิวนะครับก็ขึ้น0โอห์ม thermo switch นะครับเสียบที่ขามันเห็นไหม thermo switch ตัวนี้ก็ใช้เช่นกันตัวนี้สำหรับตัวปิ้ง ปกติจะต่อนะครับ หลอดโอห์มจะสูงอยู่ อันนี้คือหลอดนะครับ วัดขั้วหลอด โอห์มขึ้นมาประมาณเกือบ200โอห์ม วัด AC ที่ transformer นะครับกดฝั่งไฟเข้า ไม่มีไฟ แต่ไม่มีก็คือไม่ร้อน วัดฟิวนะ ตัวนี้จะฟิวจะเป็นฟิวหลอด วงจรจำวงจรไว้ด้วย วงจร นี่วัดฟิวนะครับ ไม่ขาด
โอเค
วัดไดโอด นะ ใส่ดำ ดำแดงแตะตามนี้เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับมาสลับสาย อันนี้จะไม่ขึ้นนะ ตั้ง 10K นะ
คือไม่รั่วฮะ อ่า
ตั้งที่ 10K วัด นะ capacitor ตัวนี้1ไมโครฟารัด
ไมโคร
โอเคนะครับแล้วก็วัดสลับ ผมจะตีขึ้นแล้วก็ตกลงมา ประมาณ0นะครับ อันนี้ก็คือ C ปกติ CD นั่นเองนะครับ C สลับสายอีกทีนี้ แมกนีตอนนะครับ เราจะวัดแมกนีตอนดู ตั้งมิเตอร์ที่คูณ1วัดที่ขั้ว นะครับ วัดที่ขั้ว สองข้างนี้นะครับ ขึ้น0นะ ขึ้น0จะดีจะเสียก็ขึ้น0หมดนะวัดยากเพราะมันเป็นขดลวด ข้างในเป็นขดลวด แปลงกระแสไฟฟ้าเป็นไมโครเวฟอะ วัดหม้อแปลงนะครับ transformer นะ ขดด้านนี้ก็คือเราวัดขดนี้แล้วก็ขดนี้ นะครับ ขดนี้วัดที่ C หรือขดนี้ก็มาวัดที่ขั้วนี้ มันจะขึ้น0นะครับแต่มีขดหนึ่งที่วัดกับขดใดๆไม่ขึ้นก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะวัดกับขดใดๆก็ไม่ขึ้นนะครับ วัดไม่ขึ้นนะ อันนี้ฝั่งนี้ เดี๋ยวมาวัดฝั่งนี้ นี่เราก็วัดฝั่งไฟเข้านะครับฝั่ง primary ใช้มิเตอร์ที่คูณ1เหมือนเดิมนะครับ ที่คูณ1นะ ก็จะขึ้น จะถอด timer ออกนะจะมีน็อตตรงนี้นะครับ ถอดน็อตตัวเดียวแล้วก็สไลด์ขึ้นแล้วก็ดึงออก เราจะเอา timer ออกมา กี่นาที
ตั้งไว้เท่าไหร่
มาดูครับ
เอาย่างปิดนะ ปึ๊บ200
นะครับวัดไฟที่ ขั้ว input ของหม้อแปลง อันนี้เราเปลี่ยน timer นะ เปลี่ยน timer ละ กี่นาที
ตั้งไว้เท่าไหร่ เลข1
จะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ